งานสภาพอากาศนะครับบริเวณโรงพยาบาลนครพิงค์ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ยังไม่ได้เข้าสู่ราชการเพราะว่ายังเป็นวันหยุดอยู่นะครับแล้วก็ ในส่วนของ สภาพอากาศวันนี้นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ ตอนนี้นะครับเวลา 9:04 น.นะครับก็อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ค่าดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ที่ 86 นะครับซึ่งก็ถือได้ว่าดีลงมากว่าเมื่อวานแต่ก็ยังไม่ได้ดีที่สุดนะครับดีลงมากว่าเมื่อวาน ผมพูดใช้คำพูดไม่ถูกต้องบอกว่าดีขึ้นกว่าเมื่อวานคือค่า AQI เนี่ยครับถ้าความเข้าใจที่ผมได้ทำการศึกษามาแล้วก็ มันไม่ผิดนะเข้าใจว่าไม่ผิดนะฮะแต่ถ้าเกิดมีอะไรที่ผมเข้าใจไม่ถูกต้องท่านใดที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ อุณหพลศาสตร์หรือว่าในเรื่องของเกี่ยวกับ ค่าดัชนีมลพิษนะครับช่วยอธิบายให้ผมฟังก็ดีแต่ว่าตามความเข้าใจผมนะครับ ซึ่ง AQI เนี่ยถ้าเกิดมันเยอะจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่า AQI อยู่ที่ 86 นะคะอย่างที่เราเห็นตามสภาพอากาศที่แท้จริงตอนนี้นะครับมีแดดออกผู้คนก็มาทำกิจกรรมกลางแจ้งเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเดินทางกลับเชียงใหม่ นะครับเดินทางกลับจาก เดินทางกลับ ไปทำงานนะฮะนักท่องเที่ยวที่มาจาก ที่ต่างๆที่มาเที่ยวเชียงใหม่ก็เดินทางกลับนะครับวันนี้ก็อาจจะมีการรถติดบ้างอาจจะมีการเหนื่อยบ้างนะฮะก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านใดที่เป็นชาวเชียงใหม่อยู่แล้วนะครับทำงานทำภารกิจต่างๆก็วันนี้พักร่างกายนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมในการทำงานให้ดีผมเองก็เช่นกันครับมีงานรอกองเบอร์เริ่มเลยแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรารักและเราอยากทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติร่วมงานจ้างงานกับผม นะครับไม่ว่าจะเป็นในฐานะอะไรก็ตามนะครับก็ยินดีรับใช้นะครับ วันนี้นะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นแดดค่อนข้างจะ ออกแล้วนะครับแล้วก็ลมเย็นเอื่อยๆเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ ตื่นมาด้วย ความ ใช้คำว่ารีเลยเดียว ใช้คำว่ามันมีเสียงจากการประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะฮะก็คือเราอยู่ใกล้วัดนะครับ แม้ว่าเราจะไม่ใช่ชาวพุทธแต่ ก็ได้อีกข้อมูลหนึ่งเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นการร่วมชุมชนที่ดีครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ท่านใดที่ วางแผนที่จะทำความสะอาดบ้านนะครับทำความสะอาดเสื้อผ้าซักรองเท้า